สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องที่ผมได้ล้มละลายครั้งแรกในชีวิตในตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี คือบุคคลล้มละลายทางกฎหมายเนี่ย มันคือการที่ศาลตัดสินนะครับว่า คุณเนี่ย มีหนี้มากกว่า หนึ่งล้านบาท แล้วคุณไม่มีทรัพย์สินมากพอที่จะจ่าย แล้วก็คุณดูไม่มีความสามารถมากพอที่จะหาเงินมาใช้จ่ายได้ ก็จะโดนตัดสินว่าเป็นบุคคลล้มละ ล้มละลาย แล้วก็ จะโดนยึดทรัพย์สิน ติดปิดบัญชีธนาคารนั่นนี่นู่น แล้วก็ มี status ว่าเป็นบุคคลล้มละลายไปประมาณ สาม ปีนะครับ ถ้าเป็นครั้งแรกอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งก็ใช้ชีวิตยากเปิดบัญชีธนาคารใหม่ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปโดนกฎหมายอะไรอย่างนั้นนะครับ แค่ว่า ผมครั้งแรกในชีวิตกับการที่มีเงินในบัญชี ศูนย์ บาท เงินสด ศูนย์ บาท มีหนี้อีก สี่พัน <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งไม่ต่างหากจากล้มละลายเลย คือเหลือแค่โทรศัพท์ แล้วก็บัญชีธนาคารที่แม่ง ไม่มีหาเลยเลย ยังดีที่มีแอป Rider ให้กูได้วิ่งงานนะครับ Anyway มันเกิดขึ้นได้ยังไง คือผมเนี่ยเคยลงคลิปไว้แล้วในช่อง YouTube ของผมว่าผมโดนแก๊ง call center หลอก โง่ปะ เออ โคตรโง่เลยยอมรับนะครับ ใครที่อาจจะซ้ำเติมว่า เอ้ย ควายเหี้ยมึงโดนแก๊ง call center หลอกได้ไงวะ โคตรกระจอกเลย ก็ ก็ ก็ตามใจคุณครับ คือเวลาแบบพวกไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะโทรมาเนี่ย คือผมไม่เคยสนใจ ผมก็ปัญญาอ่อนวาง เออ มันธนาคารนี้วางปัญญาอ่อนน่ารำคาญ แต่ไอ้ที่นี่แม่งเสือกแบบปลอมเป็นตำรวจ และแม่งเสือกเล่าอะไรสักอย่างที่แบบแม่งคาบเกี่ยวกับเรื่องจริงมากๆ ที่แบบ มันดูเหมือนจริงมากๆ ทำให้ผมหลงกล หลงกลนะครับ แล้วก็เรียบร้อยไป ซึ่งทั้งหมดโดนไปประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ เงินของผมเอง หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะ หนึ่งหมื่นหกพัน โดยประมาณ แล้วของ ของแม่อีกประมาณ สามพัน นะครับ แต่ทีนี้ <coughs> คร่าวๆก็คือผมโดนโทรมาหลอกใช่ป่ะ ผมโอนเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว พอผมรู้ตัวว่าไอ้เหี้ย กูโดนแก๊ง call center นะครับ ผมก็รีบแจ้งความ แจ้งคงแจ้งความนะครับ ในออนไลน์ โทรไปนั่นนี่นู่น แต่มันก็แบบ มันก็ไม่ทันแล้วไง มันก็ อ่ะ โอเค ช่างแม่ง ไม่ต้อง panic ผมก็ ไปบอกแม่ว่า เออ สรุปโดน ผมโดนโกงนะ นั่นนี่นู่น เรียบร้อย พอพาไปแจ้งความอะไรเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ แม่ผมก็จะให้เงินผมมา สองพัน แบบเอาไปใช้ เพราะว่าผมเหลือ ศูนย์ บาทเลยจริงๆ ที่แม่งไม่มีเหี้ยเลยสักบาทนะครับ แบบ ศูนย์อะ ศูนย์จริงๆอะ มันคือเหลือเศษสตังค์อะในบัญชีอะ แต่ผมก็แบบ ผม ผมบอกแม่ว่า เอา เอามาแค่พันเดียว เพราะผมเดี๋ยวเอาไป ไปต่อยอดเอง ไม่ได้เล่นพนันนะไอ้สัตว์ มา มาทำ มาวิ่งงานไอ้เหี้ย อ่ะ เล่าคร่าวๆ ก็นั่นแหละ คือเงินแม่เนี่ย สามพัน ใช่ป่ะ แล้วผมก็ยืมมาอีก หนึ่งพัน เพื่อที่จะเอาไปตั้งหลักนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ ผมจะมาเล่าว่า โอเค พอผมเนี่ยโดนโกงเงินปุ๊บ เหลือ ศูนย์ บาทปุ๊บเนี่ย ผมทำยังไง แล้วผมตั้งตัวยังไง อะไรประมาณนี้แล้วกัน อย่างที่บอก พอรู้ตัวปุ๊บเนี่ย ผมก็แบบ ไอ้เหี้ยเอ้ย พลาด ผมก็เลยรีบแจ้งความเลย ก็คือ บางคนเนี่ยอาจจะแบบแพนิค โอ้ ตกใจร้องไห้ หรืออาจจะไม่ ผมก็ไม่รู้ แต่ผมก็แบบ อ่ะ กูรู้ตัวแล้ว โง่ ไอ้เหี้ย ก็คือพลาด ต้องรีบ รีบแก้ไขสถานการณ์นะครับ รีบ move on ต่อ เหมือน เปรียบเทียบเหมือนหมากรุกอะ ถ้าสมมติว่าคุณเสือกเดินโง่อะปุ๊บ เดินคุยไปปุ๊บ อ้าว ไอ้เหี้ย ไม่เห็นว่าแม่งมีบิชอปอยู่ โดนแดก แบบเรียบร้อยนะครับ ก็ อย่ามัวแต่ตกใจ โอ้ โอ้ queen oh no my queen อะไรเงี้ย ไม่ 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 คุณต้องแบบ ไอ้เหี้ย รีบคิดต่อ เดินต่อ เพราะไม่งั้นคุณจะเสียเวลาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วคุณจะแพ้นะครับ อ่ะ คล้ายกัน ผมก็รีบแจ้งคงแจ้งความ ซึ่งมันก็พูดตรงๆนะ ไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์ควยอะไรเลย ประเทศไทยทำควยอะไรไม่ได้เลยเหี้ยแม่ง ไร้ประโยชน์ไร้น้ำยาเว้ยเรื่องแม่งมีตั้งกี่ปีแล้ว คือ แน่นอนเว้ยคนบางคนก็จะบอกว่าเออมึงโง่เองที่จะไปด่าเขาได้ไงอ่ะถูกต้องก็ถูกต้องว่าผมโง่เองแต่ว่าคุณไม่สามารถแบบปกป้องอะไรได้เลยเหรอคุณไม่สามารถคุ้มกันเหี้ยอะไรได้เลยเหรอคือแบบกูจ่ายภาษีให้พวกมึงไปทำเหี้ยอะไรหรือว่า คือแบบให้แค่ส่วนบนกินอย่างเดียวซึ่งก็ใช่นะครับซึ่งก็ใช่ประเทศไทยก็ประมาณนี้แหละจริงๆก็เกือบทั้งโลกนะครับซึ่งก็ ปลงแล้ว anyway พอผมโดนหลอกปุ๊บเหลือศูนย์บาทปุ๊บผมก็รีบแจ้งคงแจ้งความซึ่งก็ไม่มีไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ยกูต้องเสียเงินค่าปริ้นเสียเวลาไปนู่นเสียเวลาค่าน้ำมงน้ำมัน blah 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 นั่นนี่นู่นนะครับอ่ะ anyway เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยขอแม่มา หนึ่งพัน หนึ่งมา หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อที่จะไปวิ่งงานผมก็เติมเงินเข้าบัญชีแล้วก็วิ่งงานวิ่งงานวิ่งงานนะครับเพื่อที่แบบว่าจะหาตังค์นะครับ โดยที่แบบผมแบบยอม sacrifice everything เลยครับคือแบบ เลิกออกกำลังกายไม่ใช่เลิกหรอกหยุดออกกำลังกายไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็กินข้าววันละ หนึ่งถึงสอง มื้อบางทีข้าวไข่เจียวสองฟองอย่างเงี้ยแล้วก็ข้าวอัดข้าวเยอะๆอย่างเงี้ยเพราะแบบมันไม่มีตังค์ไงเก็บตังค์ให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะครับผมก็รีบหารีบหารีบหาก็จนคืนแม่ได้ สี่พัน บาทแล้วก็ อ่า หามาตั้งตัวเองประมาณ สองถึงสามพัน บาทถ้าจำไม่ผิดนะโดยประมาณนั้น แต่ไอ้กูพอผมลองย้อนดูรูปเว้ยว่าแบบไอ้เหี้ยกูทำอะไรบ้างวะพอพอกูโดนโกงตังค์ปุ๊บเนี่ย เชื่อเปล่าภายในหนึ่งอาทิตย์อะกูไปสงกรานต์ต่อผมจำได้ว่าผมโดน โดนโกงวันที่เก้าเมษาคือเหลือตังค์ศูนย์บาทแล้วนะจากนั้นก็เริ่มรีบรีบทำงานเลยแบบผมโดนโกงมามาตอนบ่ายสองเที่ยงเนี่ยถึงจบบ่ายสองจากนั้นผมก็วิ่งงานวิ่งงานในวันนั้นเลยแหละนะครับ พอวันที่สิบสามเมษากูยังมีหน้าไปสงกรานต์อีกนะคือไม่ได้ไปแล้วสนุกเย้เย้หรอกก็มันก็น่าเบื่อแต่ผมก็แบบสักครั้งในชีวิตเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นสงกรานต์มีเล่นแค่ตอนเด็กแล้วก็เล่นต่างจังหวัดไม่เคยเล่นที่กรุงเทพเลยแล้วแฟนอยากลองเล่นกับแฟนนะครับผมก็พาไปกับแฟนแต่แฟนก็พาเพื่อนไปด้วยอีกพาแม่ไปด้วยอีกซึ่ง ก็ก็ไม่ได้สนุกอะไรเท่าไหร่มันก็เดินเบื่อๆเปื่อยๆแบบแล้วน้ำมันก็แพงนะ anyway คือวันที่สิบสามกูก็ยังจะเสือกไปเล่นเนาะตังค์ก็ไม่ค่อยมีหรอกผมก็ไม่ได้ใช้ตังค์อะไรมาก ไม่จบวันที่สิบสามเสร็จปุ๊บวันที่สิบสี่ สิบสี่กูไปยิงบีบีกันอีกไอ้เหี้ยเสียตังค์ด้วยนะครับ กูทำทำไมวะกูเอาตังค์มาจากไหนวะสงสัยตอนนั้นวิ่งงานดีมั้งอ่ะ บลาบลาบลาไปผมก็ใช้ชีวิตไปใช้ชีวิตไป คือ พอเรื่องมันเกิดแล้วอะมัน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 สูญไปแล้วอะมันเลยต้องแบบรีบแก้ใช่เปล่าผมก็เลยยอมสละทุกอย่างเลยนั่นอย่างที่บอกอย่างที่บอกก็คือการออกกำลังกายการกินนั่นนี่นู่นบางทีนอนน้อยด้วย ทำงานแบบ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยเพื่อแบบหาเงินให้ได้ไวที่สุดก็คืนแม่ได้ไป สี่พัน บาทนะครับแล้วก็ เก็บ มาให้ตัวเองเนี่ยประมาณ สองถึงสามพัน บาทแล้วจากนั้นก็เริ่ม ease off ก็คือแบบค่อยๆผ่อนลงผ่อนลงเพราะว่า สุขภาพอะไรพวกนี้มันสำคัญกว่ากว่าเงินไง นะครับจะหาใหม่ให้ได้ สองหมื่น เลยมันมันเหนื่อยมันนานนะครับแล้วก็ไม่คุ้มเวลานะครับเพราะว่าเราเสียสละส่วนอื่นในชีวิตเยอะเกินไปนะครับอะ พอพอพอผมเริ่มได้ประมาณ สองถึงสามพัน ปุ๊บก็เนี่ยแหละ เริ่มเริ่มชิลลงก็เริ่มทำงานวันละสี่ไม่ใช่สี่ประมาณหกถึงแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยต่อวันแล้วก็เริ่มกลับมาออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ เริ่มดูแลกลับมาดูแลสุขภาพเหมือนเดิมแล้วก็พยายามทำคลิป YouTube อยู่แหละแต่แต่มันก็แบบ มันไม่เชิงเหนื่อยขนาดนั้นหรอกมันแค่ว่าเราต้องโฟกัสกับ cash flow ก่อนอะเราต้องเราต้องเราต้องการกระแสรายรายรับของเงิน กูพูดอะไรเนี่ย cash flow อะรู้จักใช่ไหมเออนั่นแหละก่อนนะครับ ประมาณนี้แหละแต่แป๊บนึงขอดูสคริปต์แป๊บกูจะพูดอะไรวะ เนี่ยคือ story ผมนะมันก็ประมาณนี้แหละที่ว่าผมล้มละลายไปใช่ไหมนี่ก็คือครั้งแรกในชีวิตเลยก็แบบสนุกดีนะสนุกดี แต่ถ้าย้อนกลับไปได้ก็ก็ไม่อยากสนุกแบบนี้นะ ล้อเล่นแต่อันนั่นแหละมันเกิดไปแล้วนะครับไม่ไม่เครียดอะไรมาก อืมตึ๊บตึ๊บตึ๊บ how I fix บลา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 อ๋อโอเคเนี่ยประมาณนี้แหละก็คือ อยากจะบอกทุกคนว่า ชีวิตเราอ่ะมันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เรื่องแย่ๆมันมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วครับมันอยู่ที่ว่าคุณจะรับมือยังไงนะครับแล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไง อย่างที่บอกบางคนแบบเจอเรื่องนี้ปุ๊บอาจจะแบบไอ้เหี้ยตื่นตระหนกตกใจร้องไห้แล้วก็แบบโอ๊ย ขอด้วยอย่างเงี้ยมันก็มันก็มีนะครับซึ่งก็เข้าใจเพราะว่า cope mechanism ของแต่ละคนมันก็ต่างกันนะครับอืมมันก็ฝึกมา ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งก็เข้าใจแต่ก็อยากให้บอกแต่ก็อยากบอกว่า ควรจะฝึกนะครับรับมือกับเรื่องอะไรแบบนี้ไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณยังเด็กอยู่นะครับยังหนุ่มอยู่ถ้าดูคลิปนี้แบบสิบเจ็ด สิบแปดหรือว่ายี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยอยากให้ลองเสี่ยงกับชีวิตมากขึ้นไม่ได้บอกว่าไปแบบงั้นรถอ้าวจะเสี่ยงตายอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่อ่ะเพราะว่านั้นไม่ได้เสี่ยงแค่มึงด้วยเสี่ยงคนอื่นด้วยนะครับ คือผมอยากให้คุณแบบเริ่มทำธุรกิจ นะครับคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยธุรกิจนี่มันมันไอ้นี่นะมันแบบว่าโอ้โหความเสี่ยงมันเยอะมากนะมันแบบโอ้กว่าจะประสบความสำเร็จมันยากมันก็ใช่แต่ว่าถ้าคุณล้มตอนเนี้ยคุณยังลุกขึ้นได้ไวไงนะครับถ้าคุณล้มตั้งแต่ตอนเด็กคุณลุกได้ไวแล้วคุณก็แบบมีประสบการณ์ที่จะเก่งขึ้นในอนาคตพอคุณอายุ สามสิบ สี่สิบปุ๊บคุณแบบกูล้มมาเยอะแล้วกูรู้แล้วว่าโลกนี้มันเป็นยังไงกูรู้แล้วว่างานมันเป็นยังไงกูสามารถแบบจัดการชีวิตได้แบบ easy แต่ถ้าคุณแบบว่ารอรอรอทำแต่งานประจำพอคุณไป สามสิบ สี่สิบปุ๊บคุณแบบคุณก็ยังเหมือนเด็กน้อยเพราะว่าคุณขาดประสบการณ์นะครับฉะนั้น ชีวิตถ้าคุณยังเด็กอยู่กล้าเสี่ยงกล้าลองเว้ยลองทำคุณอาจจะแบบ ไปเปิดร้านอาหารอย่างเงี้ยลองได้ผมเคยจะทำ corn dog ด้วยผมเคย แบบทำสูตรทุกอย่างแบบเตรียมพร้อมแล้วกูจะลงร้านแล้วแต่สุดท้ายไอ้เหี้ยไอ้ตรงตรงที่ผมจะลงที่จะลงอ่ะที่เป็นตลาดอ่ะแม่งเจ๊งซึ่งก็แบบถือว่าโชคดีไปกูจะได้ไม่ต้องเสียตังค่าเช่านั่นนี่นู่นนะครับซึ่งก็ โอเคก็ก็ชิลดีอย่างที่บอก ถ้ามันพลาดอะไรอย่างเงี้ยเรายังสามารถลุกได้ค่อนข้างไวนะครับถ้าคุณยังเด็กอยู่อืม แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้แบบเป็นข้อคิดนะครับสำหรับที่คนดูในคลิปนี้ก็คือ อย่างที่บอกชีวิตมันไม่ได้ง่ายนะครับชีวิตมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้น นะครับ สิ่งแย่ๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆนะครับในอนาคตผมอาจจะแขนขาดก็ได้นะครับแต่ว่าก็ก็ไม่อยากให้เกิดนะอย่าอย่าเกิดเลยนะแต่ว่าเราสามารถแก้ได้เว้ยแขนขาดไปปุ๊บกูอาจจะแบบโอเคกูทำงานหาตังค์แล้วกูก็ใส่แขน robot ทีนี้กูแบบเท่กว่าเดิมอีกกูต่อยมวยได้โหดด้วยเหี้ยมีแขน robot ไอ้สัสคือแบบ armbar ทีปุ๊บกู snap แขนได้เลยอะไรเงี้ย <chuckles> เวอร์ไปแต่ก็ประมาณนี้คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้เว้ยนะครับคุณต้องฝึกรับมือฝึกแบบ mental tough toughness นะครับแบบว่า คุณเจอสิ่งนี้คุณไม่ตื่นตระหนกนะครับคุณสามารถแบบ calm yourself ได้นะครับคุณสามารถแบบมีสติได้แล้วก็ รับมือได้ดีอันเนี้ยมันมันสำคัญมากๆกับชีวิตนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าเราเนี่ยไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ทุกอย่างในโลกบางทีผมนั่งอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยแม่งอาจจะมีเฮลิเฮลิคอปเตอร์มาแบบพุ่งชนตึกแล้วกูก็แบบ แม่งแบบกินหัวกูไปครึ่งนึงอย่างงี้ก็ได้แต่กูยังรอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ถึงมันจะ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ คุณน่ะสามารถควบคุม ความรู้สึกความกระทำการกระทำของคุณได้นะครับ ถ้าอย่างที่บอกถ้าสมมติว่าวันนึงกูแขนขาดขึ้นมาไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ากูจะแขนด้วนตลอดชีวิตกูสามารถ ซื้อแขน robot มาติดใส่นั่นนี่นู่นมาฝึกให้ใช้ได้นะครับหรือต่อให้ติดแขน robot ไม่ได้มันก็ยังแบบ สามารถปรับใช้ได้ในชีวิตนะครับฉะนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเว้ยคุณอาจจะควบคุม สิ่งต่างๆไม่ได้แต่คุณควบคุมการกระทำแล้วก็การตอบสนองของคุณได้นะครับเหมือนกับอารมณ์ของเราเลย ที่แบบว่า เราหัวร้อนเราโกรธเนี่ย เราสามารถควบคุมตัวเองได้ว่าเราจะหัวร้อนแล้วกูต่อยแม่งหรือหัวร้อนแล้วแบบเย็ดแม่ เก็บไปลงกับยิมไป เล่นน้ำหนักกูต่อยกระสอบปังปังปังอะไรเงี้ยได้มันอยู่ที่ การตอบสนองของคุณนะครับที่มันเอ่อ ที่มัน what is called ไม่รู้ เอาเป็นว่าการการควบคุมการกระทำของตัวเองเนี่ยมันมันคือสิ่งที่ ดีที่สุดนะครับประมาณนี้นะมีอะไรอีกไหมดูก่อนดิผมพิมพ์มาเขียนอะไรไปมั่ง <coughs> ตืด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 นั่นแหละ life is hard ครับแต่ว่าอย่า give up นะครับผม <coughs> อ่ะประมาณเนี้ยคิดว่าไม่น่ามีอะไรแหละอยากมาทำคลิปไวๆมั่งนะครับประมาณสิบสองนาทีก็ยังถือว่านานอยู่นะ เพราะว่าแทบไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยแบบพูดไปยาวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับใครที่ชอบนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะครับอะไรทำนองนี้ก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับชอบก็กดไลค์สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ ถ้าดูจนถึงตอนนี้อย่างที่บอกอยากจะ ให้ ให้ข้อคิดที่แบบ ไม่ไม่ใช่ว่าดูแล้วแบบดูผ่านๆโอ้ดูโอ้ว้าวสนุกดีอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ข้ามไปอยากให้มันมีประโยชน์กับชีวิตของคุณนะครับคุณจำแค่อย่างเดียวเลยก็คือ ในชีวิตเนี้ย สิ่งแย่ๆจะเกิดเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆแต่ว่า คุณอาจจะควบคุมสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรสิ่งที่คุณควรจะโฟกัสก็คือคุณจะรับมือกับมันยังไงคุณจะตอบสนองกับมันยังไงนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับประมาณนี้บ๊ายบาย